สวัสดีครับ ใครชอบปั่นจักรยานบ้างครับ ปั่นจักรยาน จะบอกวิธีในการ ประโยชน์ของการปั่นจักรยาน แก้ไขอะไรได้บ้าง นะครับ เอาพื้นฐานเบื้องต้นก่อนที่ผมฝึกก่อน ในส่วนองค์ประกอบอื่นๆ ไปฝึกเอา เล่าจากประสบการณ์จริงบัดนี้ สำหรับคนที่เก็บ หลัง อ่าเอาไปใช้ได้นะครับเอาสิ่งที่นำไปใช้ได้ ให้เกิดประโยชน์ก่อน กรณีที่ เก็บหลัง เก็บหลัง อันดับแรกในการ ใช้อุปกรณ์ในการพัฒนาร่างกาย เน้นย้ำเลยนะครับ ไปปั่นจักรยานครับ ให้ไปปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานนี่มันจะเป็นจะช่วย ตรง อ่า เพิ่นนี่อย่างตรงกระดูกเชิงกรานเนี่ยรอยต่อระหว่าง ต้นขาเขาเนี่ยนะ กับกระดูกเชิงกรานนะครับให้ปั่นจักรยานนะครับ แม้กระทั่งมึงจะนอนโอดโอย โอดโอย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 ลุกไม่ขึ้น ต้องฝืนครับ ต้องฝืน จะนอนอยู่ กับจะลุกจะหายจากการเจ็บป่วยจะเอาจะเลือกอะไร เจ็บครั้งเดียว กับเก็บ ตลอดชีวิตแล้วตายไปเนี่ย ให้ให้ แล้วก็ คนที่อยู่ดูแล จะพลอย เศร้าพลอยเครียดไปด้วยนะครับฝืนแค่ครั้งเดียว ไปซื้อจักรยานซื้อจักรยานไม่ใช่ปั่นจักรยานแบบ เอาให้มันที่มัน ได้มาตรฐาน ที่เรา ที่เฮามั่นใจว่าในการปั่นจักรยานนะจักรยานยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้เนี่ย แต่ราคามันก็สมมาพอควรเนี่ย อีหลี แต่ถ้าไม่มีโทรศัพท์ก็ไม่เป็นไรแต่อยากให้เอาเอาที่มัน ได้มาตรฐานสักนิดหนึ่งนะครับ เจ็บหลังเนี่ย ให้ไปปั่นจักรยานก่อน อย่านอน ให้ลุก วินัยข้อที่สี่อดทนต่อความเจ็บปวด ผมปั่นจักรยานเนี่ยผมเจ็บกระดูกซี่โครงหักเนี่ยปั่น ซี่โครงเราเนี่ย ปั่นจักรยานจะได้ลงพักพยืน เออพยืน ถึง มันต้องขำ หมดผู้หดถอดเสียปั้นเลยต้นไม้เออรอแล้วจีวะ เจ็บแพ้ตาย พอกลับมาถึงบ้าน วันต่อมาเข้าโรงพยาบาลครับ <laughs> จังบกู อันนี้กระดูกซี่โครงหักนะเนี่ยไม่เกี่ยวกับเส้นหลังพลิกนะครับ เส้นหลังพลิก ตรงหลัง หรือก้นกบนี่ ตรง ภาษาอีสานบ้านเราเขาเรียกว่าก้นกบ เจ็บ ก้นกบ จะทำยังไงภาษาอีสานนะคือก้นกบนะ ให้ไปปั่นจักรยาน ให้ไปปั่นจักรยานตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยรีบเลย ปั่นจักรยานทุกวันนะ ปั่นจักรยานทุกวันนะครับ หามาว่าปั่นจักรยานถังสั่นมันบ่หาย มิเช่นนั้นมันจะไม่หาย เพราะเส้นหลังเนี่ยมันดิขามันไม่ได้ขับเคลื่อน แล้วพอพอปั่นเสร็จปั๊บเนี่ย วิ่งวิ่งสักนิดนึงวิ่งได้ไหมวิ่งไม่ได้ก็ต้องเดินแต่รับรองเจ็บอยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงก็เจ็บ ยังไงก็เจ็บปั่นจักรยานก็เจ็บเหมือนกันแต่มันยังดีกว่าเราไม่ทำ แล้วผมหายจากการเจ็บด้วยปั่นจักรยานอย่าลืมนะครับ ปั่นจักรยานเนี่ย ตอนที่ผมเจ็บหลังตรงเส้นหลังผมมันพลิกเข้าตรงเข้าเข้ากระดูก ต้องเอาไม้งัดงัดออก ไม้คีบออกคีบออก ตอนนั้นผมใช้แรงเบี่ยงผมเบี่ยงเอาเหล็กมาผมเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาเจ็บขนาด ไปหาหมอ หมอเอาข้อไม้เอาไม้นะเอาไม้เป็นมือเนี่ย งัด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  ดันเส้นผมออกเนี่ย ไม่หาย ผมก็เลยเห็นเหล็ก พัฒนากายพอซื้อเหล็กมาพัฒนากายก็เลยจับแรงเบี่ยงเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวา หายใจด้วยนะ พอมันบิด มันได้ลันเข่า กึดเข่า เส้นหลังผมเลยมันมันมันเลย ออกจากโครงกระดูกด้านหลังนะจากกระดูกข้างหลังผม นะครับแต่ก็ไม่หายนะครับไม่หาย ไม่หาย หลีกเลี่ยงการยกของหนัก นะครับ ของหนักนี่ผมยกไม่ได้เลยนะครับยกไม่ได้เลย หนักๆเนี่ย อีกอย่างหนึ่งการออกกำลังกายที่ฝึกให้หยุดก่อนหยุด ในการพัฒนร่างกาย แต่ถ้า ใจว่าสูอีหลีดิ มันจะป่วย มันยิ่งป่วย แต่อันนี้ผมนะ ผมสู้กับความเจ็บ สู้กับความเจ็บ ผมฝึกหลังอีก ฝึกการบริหารหลัง สิ่งที่ผมเจ็บ มันโคตรทรมานเลย ผมไปไลฟ์สดอยู่ ที่ในบ้าน ในการแนะนำท่าการบริหารก้น ตื่นเช้าขึ้นมาผมลุกไปขึ้น ผมลุกไม่ขึ้นเลย ผมข้านลงออก ลูกชายผมก็นอนอยู่ผมนะนอนอยู่ข้างผมนะอยู่บ้านหลังนี้ตอนอยู่บ้านตอนอยู่บ้านหลังนี้ ที่มันนอนอยู่นี่นะ แต่ว่าผมนอนอยู่บ้านหลังไหนนะครับ ไปเบิ่งบ้านบ้านเกิดนะเป็นบ้านเกิด บ้านเกิด บ้านเกิดผมเหมือน ในบ้านเบียร์นี่แหละ เจ็บเจ็บ แต่ผมอดออก ไปโรงพยาบาลเนี่ย ผมลงผมพอขับรถปุ๊บเนี่ยผมมีก้าวขาลงรถกับบ่ได้เจ็บไหล่จะอดออกกัดเฉา ตัวก้าวนะมันเจ็บ ปืนก็พกไม่ได้มันเจ็บ ปืนนี่ก็พกไม่ได้มันเจ็บหนักกว่าปืน หนักกว่าเข็มขัดหนักกว่าเก่งกางเกงนี่ก็หนัก เพราะมันเจ็บ ตื่นเช้าขึ้นมาตื่นเช้าขึ้นมาปั๊บเนี่ยผมรีบปั่นจักรยานเลยทุกเช้า ตอนแรกผมไม่ค่อยปั่นจักรยานผมมาปั่น ซื้อซื้อซื้อจักรยานครับ พุ่มกับตุ้ย พุ่มกับพระกฏหันษา ซื้อจักรยาน ตอนเรามาอยู่บัดแหก เจ็ด หมื่นหนึ่งเจ็ดพันกว่าซื้อ พุ่มกับเราปั่นจักรยานอยู่โรงพักผมก็เลย พอดีเราไม่ได้ใส่นะ นายกับขอซื้อจักรยานต่อสักครับสันตัว ผมเจ็บหลัง ไปฝึก ไม่ได้ซื้อต่อผมกลับ ปั่นอะไรผมมัน มือแรกเนี่ยโอ้ยโคตรเมื่อย แต่มันดีนะ มันได้เสร็จหลังผมมันคลายมันคลาย ผมรักษาหลังพักมาเนี่ย เป็นแปดปีเลยพี่ จนผมมันนั่งยกเหล็กนี้ได้ ตอนที่ผมฝึกเนี่ย ถ้าคนที่ไม่รู้จักแนวทางการพัฒนาร่างกายในการรักษาหลังเนี่ย มันจะมืดตึ๊บเลย นี่จะเจ็บซ้ำเจ็บซ้ำอีกเจ็บซ้ำอีก ให้ลุกขึ้นมาเรียนรู้เกี่ยวกับการพัฒนาร่างกาย ผมมีประสบการณ์ขนาดนี้มาก่อนเจ็บหลังมาก่อนเส้นหลังพลิกมาก่อนสองครั้งกระดูกเชิงกรานและเส้นหลังเข้ากับเข้ากระดูก รักษาโคตรยากเลย โคตรยากเลยแหละ ไปนวดไม่หายนะผมบอกไว้ก่อนนะไม่หายนะ มันยิ่งเจ็บหลีกเลี่ยงการนวด ให้หลีกเลี่ยงเลยให้ฝึกบัดที่ไหน ให้ฝึก แนวทางการฝึกเนี่ยเวลาตื่นเช้าขึ้นมาเจ็บหลังทำอย่างไร ให้ไปจับบาร์จำไปเลย ให้ไปจับบาร์ เอาข้างมันกลมลงมาให้มันแตะหน้าอกมากที่สุดแช่ไว้นานๆ แล้วก็ย่อลงมายังไงมันก็เจ็บเพราะว่ากล้ามเนื้อมัน กล้ามเนื้อเนี่ยเวลามันพลิกเนี่ย มันพลิกไปแล้วเนี่ย มันนี่บอบช้ำพอบอบช้ำปั๊บเวลาที่กล้ามเนื้อมันยืดมันยืดตัวเนี่ยมันยืดให้ตรงปั๊บยืดกล้ามเนื้อให้ตรงกล้ามเนื้อในส่วนที่มันมันมันพลิกเนี่ย ในช่วงที่มันพลิกเนี่ยเวลาที่เรายืดมันจะดึงดึงออกจากจุดที่มันติดตรงร่องที่พลิกเนี่ย แต่ถ้าเราฝึกการงอขาให้จังเลย งอขาขึ้นไปเนี่ยโอ้ยก็ต้องสืบเลย โคตรโคตรแม่โคตรทรมานเลยมัน โอ้ย ไม่อยากผ่านเลยอะมันเจ็บหลายเจ็บทรมานเลย นั่งฉี่ก็ไม่ได้เพราะเขาทุนั่งฉี่ก็ไม่ได้มันเจ็บ ฝึกฉี่ก็โอยร้องก็โอยเจ็บเส้นนี่แค่ก็ดังนั่งท้ายกับไปลุกลุกจากชักโครกก็ยังเกือบไม่ได้คิดมันออก มันเจ็บทรมานเลย แล้วต้องใจเนี่ยต้องสู้ความกับความเจ็บความต้องสู้ความเจ็บด้วยนะเมื่อมา ผมเห็นน้องคนที่เขาเจ็บนะ แกง่ายดายขึ้นมากแต่ พลิกไม่ได้นะผมบอกไว้ก่อนโรงพยาบาลจะพลิกไปอย่างนี้ผมบอกไว้เลย โอ้ย ตัวนี้อ้วกไปแล้วเบื้องก้น พอทรมาน อันนี้ยัง ถ้ากระดูกซี่โครงไงแล้วนี่จังเลยแค่นั้นเนี่ยครับ ใจไม่สู้เนี่ย นี่เลย ต้องบอกกับตัวเองแล้วบอกตัวเองจะลุกขึ้นมาพัฒนาร่างกายอันดับแรก ลุกขึ้นมาพัฒนาร่างกาย จำเลยแต่คนที่ไม่เคยเจ็บจะไม่รู้ จะไม่รู้เลยนะครับจะไม่รู้ เจ็บอยู่นี่หน่อยเนี่ย ส่วนมากผมผม แล้วแล้วแล้วแต่คนจะ เราไปใช้ไม่ไปใช้นะ ในส่วนการนวดนี่ก็ผมก็ ไม่ค่อยนวดแล้วก็ทาน้ำมันธรรมดาแต่ใครจะนวดก็ก็ก็แล้วแต่นะครับ แต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมใช้หลักการพัฒนาร่างกายนะครับ เพราะว่าผมผมฝึกผมหายจากการบาดเจ็บ ทั้งมือ ทั้งเส้นมือทั้งในกล้ามเนื้อนะ ผมหายจากการฝึกทั้งนั้น หายจากการฝึกแต่กระดูกซี่โครงนี่ ฉีดยา ฉีดมอร์ฟีน เข้าไปนะครับ เพราะซี่โครงนี่มันจะเชื่อมต่อ มันจะเชื่อมต่อกันเอง มันจะค่อยๆประสานแผลในรอยร้าวของของกระดูกเอง นะครับ แล้วก็ ในนี้นี่นะครับ ในส่วนคนที่เจ็บหลังอยู่นะแนะนำเลยนะครับ เบื้องต้น ยาแก้ปวดอย่าลืมนะ ต้องพกติดตัวเป็นประจำ ยาแก้ปวดต้องเอายาอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับมันเป็นแคปซูลแคปซูล เม็ดเล็กๆนะแคปซูล เป็นเม็ดเล็กๆนะครับ นี่ลักษณะแคปซูล แต่ เอ่อตัวนี้นี่จะมันมันคนละคนละคนละสีนะครับ ถ้าปวดมากๆนะครับแคปซูลมันเป็นลักษณะเม็ดประมาณนี้นะ ถ้าปวดมากๆนะครับ แต่สีนี่มันบอกสีสีเขียวนี่แหละนะ สีเขียวเขียวเขียวน้ำเงินอะไรประมาณนี้แหละนะเป็นเม็ดเล็กๆนะครับ ถ้าปวดมากๆเอ้ยวันนี้ผมไม่ได้กินนะผม ผมไม่ได้ฝึกอย่างเดียว คนอะไรที่ผมหายจากกัน อ่าเพราะว่าหายนะ แต่ก็ฝึกเวลาผมฝึกปุ๊บเนี่ยถ้าตรงไหนมันตึ๊กนิดเดียวเนี่ยผมจะรู้โดยอัตโนมัติเลยเวลาผมฝึกปั๊บผมจะรู้เลยนะพอฝึกปุ๊บ ตรงนี้ใช่ไหมที่ผมเจ็บโอ้ผมฝึกมาบ่อยนะ ผมรักษาร่างกายตัวเองด้วยการฝึก แล้วก็พอพอพอมันตึ๊กเดี๋ยว ผมจะหยุดแล้วผมผมจะรีบพัฒนาเลยนะ จะรีบพัฒนาในส่วนที่เจ็บ แล้วก็ผมไม่ฝืนท่าไม่ไม่ฝืนนะ การฝึกนี่คือท่าของเราไม่ไม่มั่นคง ท่ายืน ถ้าเจ็บตรงไหนปั๊บเนี่ยบอกเลย การยืนแม้การยืนการฝึกกับท่าการปฏิบัติ ไม่มั่นคง ในการฝึก เราต้องฝึกช้าๆแล้วก็ฐานการยืนโฟกัสปลายเท้าในการใช้เหล็ก อาจจะใช้น้ำหนักที่เบาลงแต่ถ้าให้มั่นคงวอร์มจนกว่าจะได้ทำไมผมถึงว่าผมวอร์มนาน วอร์มสามชั่วโมงกว่าเลย ค่อยฝึกไปฝึกไปกว่าจะได้ตอนแรกเป็นท่าฝึก ปานบ่ายสามบ่ายสองเป็นท่าฝึก นะครับ ลองนำไปใช้ดูนะครับสิ่งที่มันเกิดประโยชน์ ในส่วนคนที่ไม่เจ็บก็ไม่เป็นไรนะครับ ฝึก เน้นอย่าให้บาดเจ็บถ้าบาดเจ็บแล้วมันมันมันค่อนข้างที่จะ รักษายาก ถ้าคนที่เขา ถ้าไม่เรียนรู้เกี่ยวกับการฝึกและใจ ถอดใจออกก้อนเนี่ย ไม่ฝึกต่อจะไม่ฝึกต่อมีแต่จะ พอทันที ในการฝึกเป็นอย่างนั้นนะ ขอทุกคนรักษาสุขภาพ ผมก็กินข้าวไปต้องพักก่อนมัน เอาแค่นี้นะครับทักทาย ก่อน ตอนกินข้าว <coughs> สวัสดีครับ รักษาสุขภาพกันอยู่กับลูกกับเต้าไปนานแล้วแล้วก็ คนข้างเคียงให้ไปนานๆนะครับ สวัสดีครับ